วิธีทำคลิปให้ตัวเราออกมาจากของขวัญสวยๆแบบนี้ ใครอยากรู้วิธีทำดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่แอป CapCut เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เพิ่มวิดีโอกล่องของขวัญตัวนี้เข้าไปค่ะ ใครอยากได้สามารถโหลดไปที่คลิปของครูทิพย์ได้เลยนะคะ ต่อมาให้เรากดไปที่ภาพซ้อนค่ะ แล้วกดเพิ่ม Overlay แล้วเลือกรูปภาพของเราหนึ่งรูป กดเพิ่มลงไปเลยนะคะครูทิพย์เลือกเป็นภาพนี้ค่ะ หลังจากนั้น ให้เลื่อนภาพของเรานะคะ ให้เสมอกับคลิปวิดีโอเลยค่ะ แล้วย่อรูปของเราให้เท่ากับกล่องในลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นสังเกตบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่ง Cut Out เลือกลบพื้นหลังค่ะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก แล้วแตะเครื่องหมายลูกศรกลับไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลือกไปที่คำสั่งมาร์คค่ะ เลือกไปที่มาร์ครูปหัวใจนะคะ ตัวนี้เลย จากนั้นขยายรูปหัวใจให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้อยู่ตรงกลางกล่องแบบนี้เลยค่ะ แล้วลากความฟุ้งลงมาด้านล่างแบบนี้เลย จากนั้นแตะเครื่องหมายถูกเลยค่ะ แล้วเลื่อนคลิปวิดีโอไปที่ 3 วินาทีค่ะ จากนั้นกด keyframe กดเพชรหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนกลับมาด้านหน้าคลิปนะคะ กด keyframe กดเพชรหนึ่งครั้งค่ะ แล้วย่อรูปของเราให้มีขนาดที่เล็กลงนะคะ ลงไปวางในกล่องแบบนี้เลย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อมาเลื่อนคลิปไปที่ด้านหน้าเลยค่ะ แล้วมองหาคำสั่งเอฟเฟกค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะเลือกไปที่เอฟเฟกร่างกายนะคะ เอฟเฟกร่างกายตัวนี้ เลือกไปที่มหาอำนาจค่ะ ตัวนี้นะคะ เราเลือกไปที่คำสั่งปรากฏการณ์ตัวนี้เลย เป็นคำสั่งใหม่นะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วมาปรับแก้กันค่ะ ปรับความเข้มไปที่ 17 ค่ะ ปรับตัวกรองไปที่ 27 นะคะ จากนั้นแตะเครื่องหมายถูกเลยค่ะ แล้วเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ใส่เสียงตามความชอบได้เลยนะคะ ครูทิพย์มีกลุ่มสอนทำแม่แบบฟรี ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียน ใครใจร้อนจิ้มที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยจ้า